นายตะวันไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง แค่เคยทำนายเอาไว้ว่า ถ้าพิธาก้าวไกลซึ่งชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลทันที คราวหน้าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอีก เพราะประชาชนเห็นผลงาน แล้วว่าเขาทำได้แค่ไหน แต่ถ้าผู้มีอำนาจขัดขวางเขา แล้วก็ขัดขวางแล้วจริงๆ อย่างนี้ คราวหน้าจะเปลี่ยนจากพิธาเป็นใคร เปลี่ยนจากก้าวไกลเป็นอีกกี่ก้าว สุดท้ายคนรุ่นพวกเขาคือรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เขาก็จะต้องได้มาเป็นใหญ่ แล้วถึงวันนั้นเขาอาจจะเปลี่ยนประเทศไทย แบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินก็ได้ครับ